น่ะ เฮ็ดหยังน่ะ วาสนาทูจ้าลูกละ สบายดีป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ส่องป้าจ่อยเด้อป้าลุงเอ้ย ฝนตกลิ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะฝนตกครับแจ้งแจ้งไง แดดเริ่มออก ตกเลยเด้อ อย่ามาอีกนะ เออเอ้ยพาไป อยากไปน้ำมีตู้พี่น้องไงเนาะ พออยากไปน้ำมีตู้มีตู้มาเมื่อเช้าเนี่ยมีตู้เอาไปน้ำบ่ได้ฝนตก แล้วก็แบกสังกะสี โอ้คนยืนถือจ้าแน่ลูกถือจ้าแน่ จ้า จ้างามๆแน่ลูก อุ้ย เดี๋ยวแม่พาไปหรอกนาน่ะฝนตกเช้าก่อนโอ้ยช่าง มึงไงเสียงกบเสียงเขียดห้องโงเนียโนเนียโนเนียโนเนีย บาน้ำสิมากบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวป้าจ่อยกับสิพาป้าลุงไปนาไปเมืองป่าน้ำมีตู้ก่อนบ่าน้ำสิมากบ่สิมีไล่ป่าบ่มื้อนี้ ฝนตกแห้งอยู่ไรพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช้ ใช้พาน่ะพาไปป้าจักลูก ใช้พาน่ะห้องนั่นมั้ย น่าไปป้าอีหล่าแล้วจัก โอ้เก่งแท้ เอ้ยพายังบ่ได้ไป เอ้ยพายังอยู่ตารางหั่น นายยังบ่ได้ไปใส่เลย ยันเสียสาวไปหน้าปะพี่น้องเอ้ย มีตู้ไปปะอะไรดิ พาเอ้ยขาน้องนะพา คิดว่าตัวไปหน้าป้าน่ะนะ ก็พาอยู่เพื่อนครัวในลูก มาบ้านหันหน้ามาหาแม่พี่ลูก มาให้ลูกมาให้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 เฮ้ยน่ะน่ะ พายังไม่ได้ไปลูก แลดพี่น้องผู้แลดออกนะพี่น้องแต่ว่าฝนยังตกดินอยู่ เออบ้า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 แม่สิอุ้มมา อืมลูกเอ้ย ฝนตกดินปล่อยปล่อย วาสนาก็เอาพี่น้องเนาะ ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อน ทุจ้าก่อนอ้นแดดเหลื่อมตาพี่น้อง อยากไปบ่อีหล่าอยากไปหน้าแห้งบ่ ฮะ น้ำมันสิมากอยู่บ่ ลูกเอ้ยอยากไปเอาปลาก็ได้ น้ำบ่ออกแจ้งธรรมจัก นิ้วกัน อยากไปหน้าแห้ง ใช้ใช้มีตู้ไปทางไหนซี่ซี่บอกป้าลุงดูมีตู้ไปทางไหนมีตู้ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไหนนาน่ะซี่บอกให้แม่พาไปนี่ ไปทางไหน ทางไหนลูกทางพุ่นบ่ ซี่ดู งอกพี่น้อง <laughs> เอาแพ้มาเจ๊เอาแพ้มาเจ๊แม่สิเจ๊นี่ ได้บ่ โอเคสาวเดี๋ยวแม่พาไปหรอก อยากเชียงช้ำอยากไปหน้านะ ไปมื้อหนึ่งสิบลบก็ได้ อยากไปพี่น้องเลยให้น้ำมีตู้แต่เช้าเนาะมีตู้มาบัดเอาไปน้ำบ่ได้ฝนตก อยากไปบัดนี้งอกเลย เพิ่นไปหน้าหนึ่งเพิ่นได้ย่างพี่น้องเลยย่างจับอันไม้อัน อันจับย่างอะไรพี่น้องเลยเนาะ แล้วก็สองได้เกลือเป็ดเกลือไก่ แล้วก็สามมันมีหมูพี่น้องเนาะก็สิมีหมูแน่ใครกว่าอยู่อยู่เฮือนใช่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 เออเออเดี๋ยวแม่พาไปเดี๋ยวแม่พาไปผลผลตกเช้าก่อนผลตกเช้าก่อน แป๊บหนึ่งดูละ น่ะน่ะแหละกำลังออก นี่แม่พาไปเด้อ อีหลายอยากไปหาตู้บ่ลูกบ่ อยากไปเกลือไก่บ่ เกลือไก่กุ๊ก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 บ่ลูกบ่ พ่อก็ฮอดบ่คุยน้ำอยากไปน้ำมีตู้พ่อโทรหาพ่อบุญมื้อเช้านี่ก็ฮอดบ่เว้าน้ำพ่อซ้ำ มีแต่อยากไปอยากไปพี่น้องเนาะ เอ้าเอ้ยพาไปปะดอฮะ เออโอ้ยเอ้ยเอ้ยไปยืนเสือกันพลเพื่อนอาทอง อุ้ยย่านจะพาไปป้าบาทนี่ น่ะมาพวกโอเฮากับท่านน่ะไป ไปพร้อมกันเบิดนี่ ไปชวนอาทองไปชวนอาทองไปนำไป ชวนอาทองไปกินปิ้งปลาไป <laughs> เจ็บกับปลาบ่มีเจ้าบ่จัก ชวน ชวนเอาทองไหมเอาทองเนี่ยไปกินมุกปลาซิวบ่จ้ะ เออไป ชวนห้องอาทองไหม ห้องอาไป อาทองจ้ะไปว่าไปกินมุกปลาซิวหน้ามีตู้เฮาจ้ะ ไปบ่จ้ะ บ่มีน้ำซักเป็ดจ้ะมาจัก หน้ามีตู้ ไป ฮึติ
ไปได้บ้ากันแดดออกเลยนะอุ้ยบ่พอใหญ่บ่ใหญ่ใหญ่ลงนะ
<laughs>
เดี๋ยว ไปบ้ากัน
พี่ว่าตัวลานลายมึงแนมยังให้ เด้แหลดออกแล้วละ โทษถามมึงไม่ตู้แล้วฮะมีอยู่บ่ปลานะ มีน้ำอยู่บ่ หรือว่าน้ำบ้านยังบ่มา <laughs> อยากไปบ่มาเบิ่งให้เอ้ยพาโทรถามมีตู้ดู โทรปติโทรหาไอ้คำเนาะฮะไอ้โจมา ฮะ มีคนนั่นติ เจ้าลงไปชักลักป่าไปแล้วจัก
เอออะไรแม่มีน้ำแห้งแล้ว
หืมหืม อย่าอมมืออย่าอมมือ อมมือไปไปไป ทางใดทางใดนาตู้ซี่ซี่บอกปะลุงดูซี่บอกก้อนฉันอยากไปนะ เบิ่งพี่น้อง อยากไปดีไอ้ลูกคอยอยากไปนาป้าลุงเอ้ยมึงไงจนห้องจนไห้อยากไปนะ ไป ไปบ่ลูกบ่ ไปชวนไหมคะชวนไหมคะชวนไหมชวนแม่ไหมคะ เออเออเออเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปฝนตกเช้าก่อนฝนตกเช้าก่อนให้เอ้ยทองออกออกจากบ้านก่อนเอ้ยทองไปเฮ็ดเบียกก่อน ให้ให้สาวสาวคุ้มทองไปไปเฮ็ดเบียกก่อนนะเฮาปิดเฮือนนะเฮาก็ไปเด้อแบบนี้ โอเค โอเคเข้าใจบ่ เออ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 ถ้าสาวคุ้มไปเฮ็ดเบียก เฮาก็ปิดเฮือน แล้วเฮาก็ไปหน้าแบบนี้โอเค โอเค สัญญา สัญญาสัญญาโอเคโอเคสัญญาสัญญา เออเออเดี๋ยวพาไป โอเค เข้าใจแม่เปล่านะ <laughs> ก็ได้ กูจิตีละสาวมึงเด้อไปเด้อ กำลังยั่วไล่เดี๋ยวนี้ ไปบ่ติ เตรียมนะว่าเตรียมนะของนะเตรียมรถ เอ้ย ฮะ เอาสองสิ้นบ่หรือสามสิ้นในกระเป๋า แต่บอก บอกอาดู ถ้าอีหล่าไปฮอดหน้าแล้วมีปลาเดียวเดียวเฮาสิโทรบอกเจ้าเด้อสิเด้อ บอกอาทอง เออเดี๋ยวเฮาสิโทรบอกจ้ะ เฮายันบ่มีปลายังจะไปเสียเที่ยวจ้ะ ห้องบอกเราไปอาทองเอาไป ห้องบอกเราไป ไป อันนี้แหลกออกเลยค่ะ เฮ้เฮ้ไปไปไปแม่พาไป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 เตรียมของไป ไปหาตู้บ่ลูกบ่ อีหล่าอยากไปหาตู้บ่ ปวดแห้งอย่างดีรอ นอนนานนะไม่ตู้เด้อบ่อื่นเด้อบ่ต้องบ่แรงเด้อบ่ต้องมาเด้อเด้อ ได้ยินบ่แม่เว้านะ แม่จ่อยสิต้อนพ่อบุญผู้เดียวเด้อ เด้อ แม่จ่อยต้อนพ่อบุญผู้เดียวเลยลูกสาวไปนาเลย นอนอยู่น้ำตู้เด้อ นี่ที่อยากไปนา ติดมีตู้ก็พอตู้แล้วลูกสาวเคย ไปไปสู่ห้องไอทิดไปชวนไอทิดไป ชวนไอทิดไปบ่ไอทิดสิไปบ่ ชวนนายไป ชวนไอทิดไป ห้องเราอยู่ห้องเราอยู่ทิดเถอะไอทิดไปบ่ไปเอาปลาของข่อยบ่จ้ะไป ชวนเพื่อน ห้องไอทิดไปห้องไอทิดไปกินหมกปลาซิวไป เน่นเจ้าคุมไปแล้วไปแบบนั้นบ่นะ
เปลี่ยนมาเป็นพูดนั่นโต๊ะกลางนะ
โอ้
หายแน่
สาวไปเฮ็ดเบี้ยเลย เฮาก็ไปไล่บัดนี้สาวคุมไปหน้าเจ้าคุมไปเฮ็ดเบี้ยเฮาก็ปิดเฮือนเมียนเฮาก็จังไปบัดนี้อย่างงี้โตโรดเอาแต่ใจ อือโย ตะติติตะติติตะติติจะอมจะอมตะในในตะในในตะในใน อะเยอะเยอะเยอะอะเยอะเยอะเยอะอะเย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 อะดูดูดู อืม ฮะครบห้องเอ๊ะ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  เอ๊ะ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  เอ๊ะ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  กบห้องเอ๊ะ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  ใช่กบห้องเหรอ หืม เอ๊ะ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  สาจะไปไปแล้ว
แดดถ้าผมไงวะนี่
เอา ยังอย่างเธอไปปะ
สวัสดี
เธอทั่วตลาดไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ปิดประตูประตูก่อนนะวะ เตรียมนะ
จำได้ว่าอ้วยบ่รถค่ะเอ้ยเดี๋ยวไม่ได้ อ้วยบ่รถได้ตอนนั้นได้เอาตัวก็เปิดแล้วพี่เองบ่มันบ่เห็นเลยหรอกมันใช้อยู่หน้าตา
ไม่ยัง ไม่ยังนะ
หางเปลือก
โอ
อันหนึ่ง้ ไม่เห็นหน้าไปไหน
ไม่ ไม่มีหรอกในนั้นอ่ะ
อ้าแดดคักแค่นี้เนาะ
ปลาโคลงคักแน่เนาะจะมันมีน้ำเนาะ
อืมปลาขาวอันปลาขาวน้อย
ไปแพ่น
บ๊ายบายอ่าง
ไปไปอาทองไปย่างแค่ไป กั้งกระจ้องลูก
ไปแล้วค่ะเป็นแดดได้
ไป สำได้ สำมีปลาละไปเด้ออาเด้อสะ <laughs> ปลาตัวเสียงเพลงกะตุ้มๆขึ้น
บ๊ายบาย
จะบอกผมมีปลาสมจักติ
หางนี่อยู่ร่องเหรอ มันแห้งเลยคืนนี้ แดดแห้งแข็งมา
บึงกระบึงอยู่ ลูกข่อยก็อยากไปอยากไปน้ำไอ้ตู้แต่เศร้าผู้ บ้า อีหล่าอยากไปหน้าบ่ ไปหัวหน้าก็รับแล้วเมืองคนนี่ <laughs> เฮ้ยบายอีกได้ บายมาบ่ บ่ เออ ผู้มาก็ไปผู้ บ๊ายบาย
ว้าว
โอ้ยตูน แต่มันต้องแห้งสิมันมันบ่ เป็นกี่ตมปันไดดอก
อืม อืม
จักว่าผู้ตู้เราไปมุ่งตูบแล้วซื้อซื้อว่าจักว่า <laughs> วัสนาตะกม
ที่ทางนี้
วัสนาตะกม
เขาจะไอโอไอโอตื่นนะมั้งไอโอ
ปลุกไอโอดิ
ไปหน้าบ่ชวนบ่แล้วคือมันนั่นยังอืมบ่ชวนเพิ่นว่า ไปหน้าบ่ชวน
<laughs>
ก็มานะ
เอิ้นมามานะ เออมามาดิ
มามา
นี่ยังเล่นหัน มาหลังมันหลัง
มา มาไปได้ว่าไปลูก พ่อก็หิวที่ตู้
อู้ตรงแห้งดีพวกนี้ทาง
แห้งอยู่เนาะ น้ำอยู่แถวเว้นตู้อย่างนี้อันใดอยู่หอเนาะ
อืม อู้ ตมช่างเลยคือ
ลุงสิว่าทางไปนาใช่ไหม
พออยากถอดเกิบย่างคนนั้น โอ้โห ย่างโตยังชิล่มเลยนี่นะ เกิบนี่สิมาเมินได้เหย
เขาก็ยังก้มลงที่ก็เหรอ เขาก็ยังก้มลงกว้าง คนถึงหน้าเลย ทำได้ไหม
น่าจะไม่ได้เอาว่าแปลง
ลืมเลย เออเรื่องมันลืมประเด็กนะเนาะ
<laughs>
เดอเดอยู่ค่ะ
เป็นแปลกแต่มาหุงแซ่บ ป้าสาพี่น้องเนาะ จอยก็สิจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนเดี๋ยวไปพบพ่อกันอยู่หน้าเพื่อนแหละพี่น้องไงต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเพียงสำนี้ก่อนมันทางมันเปื้อนพี่น้องเนาะยางกระโดดตัวเตี้ยพู มึงทาง โฉกเป็นเหว มึงหมื่นขี้ไข่น้ำเลยล่ะ โอ้ทางพี่น้องเนาะ แล้วกล่าวเข้ามาสบายดีพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเพื่อนแหละ อยู่หน้าเพื่อนพี่น้องกันบัดนี้